มาต่อกันที่กิจกรรมของทางศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาครับ ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาจัดงานฉลองครบรอบ 60 ปีสถานีวิทยุศึกษาและ 20 ปีสถานีวิทยุโทรทัศน์ ETV พร้อมย้ำจุดยืนในความเป็นสื่อสร้างสรรค์สังคม ตลอดจนมุ่งพัฒนารูปแบบรายการและเนื้อหารายการ เพื่อก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน และระบบทีวีดิจิตอลครับ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 14 สิงหาคม 2557 ที่อาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร ได้มีการจัดงานครบรอบ 60 ปีสถานีวิทยุศึกษา และ 20 ปีสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษา ETV โดยในช่วงเวลา 10 นาฬิกามีพิธีสงฆ์ถวายภัตตาหารเพลที่ห้องประชุมคุณหญิงอัมพรมีสุข ซึ่งมีนายสุรพงษ์จำจด รองเลขาธิการกศน.เป็นประธาน หลังจากนั้นเป็นพิธีมอบรางวัลสำหรับผู้ที่ชนะการประกวดสโลแกน สถานีวิทยุโทรทัศน์ ETV สำหรับผู้ที่ชนะการประกวดได้แก่ คุณชวีวันสำเภาเงิน กับสโลแกนที่ว่า ETV Thailand เสริมปัญญา พัฒนาความรู้ ก้าวไกลสู่สากล และปิดท้ายด้วยการบริจาคเงินเพื่อสมทบทุน มูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์หรือมนข.ภายหลังจากการเป็นประธานในพิธีนายสุรพงษ์จำจดรองเลขาธิการกศน.กล่าวว่า สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษา ETV และสถานีวิทยุศึกษา ภายใต้การดูแลของสำนักงานกศน.ยังคงจะมุ่งมั่นสร้างสรรค์รายการ เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต และการเข้าถึงโอกาสทางการศึกษาของประชาชนในทุกระดับ
งั้นโทรทัศน์เตรียมนะ20 ปี
โวยกันน่าดูเลยครับ
ครับก็นับเป็นก้าวสำคัญอีกก้าวหนึ่งนะครับในความสำเร็จของวิทยุศึกษาแล้วก็วิทยุโทรทัศน์ของประเทศไทยเรานะครับโดยทางวิทยุศึกษานั้นได้ครบรอบปีที่60แล้วก็ทางโทรทัศน์ศึกษาของเราก็ครบรอบปีที่20ในโอกาสข้างหน้านะครับเราก็ยังมุ่งมั่นนะครับที่จะสร้างสรรค์สังคมไทยสร้างสรรค์การเรียนรู้สร้างสรรค์การเข้าถึงโอกาสทางการศึกษาสำหรับประชาชน เนื่องจากว่าในยุคปัจจุบันนั้นนะครับในเรื่องของสื่อเทคโนโลยีมีความสำคัญเนื่องจากปัจจุบันระบบการจราจรการเดินทางต่างๆนั้นมี ความอุปสรรคในการเดินทางมากมายเราคิดว่าสื่อวิทยุและสื่อโทรทัศน์นั้นจะช่วยให้ประชาชนได้มีโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาได้มากขึ้นก็อยากจะเชิญชวนให้พี่น้องนะครับที่ฟังรายการวิทยุและก็ดูโทรทัศน์ดูรายการทีวีนั้นได้ใช้โอกาสทางการศึกษาที่ทางศูนย์เทคโนโลยีในการศึกษาโดยสำนักงาน การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยเราจะมุ่งมั่นดำเนินการที่จะสร้างสาระการเรียนรู้โดยเราจัดการศึกษาในระดับ ทั้ง การศึกษาพื้นฐานและก็การศึกษาต่อเนื่อง เพื่อให้ประชาชนได้มีโอกาสในการยกระดับการศึกษา แล้วการเรียนรู้ที่จะได้รับข่าวสารข้อมูลที่จะปรับตัวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคม เรามีสาระดีๆนะครับหลายอย่างทั้งทางวิทยุและก็ทางโทรทัศน์ โดยมีการนำเสนอในหลากรูปแบบทั้งในรูปแบบของบทละคร บทสัมภาษณ์ รวมทั้งรายการที่เป็นปกิณกะ แล้วก็รายการที่เป็นวิชาเรียนรู้ทางด้านอาชีพต่างๆ เป็นสาระที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ อยากจะเชิญชวน พี่น้องประชาชนนักศึกษา แล้วก็นักเรียนนะครับ ได้ใช้วิทยุของเราให้คุ้มค่า แล้วพวกเราในทีมงานของกศน.ทีมงานศูนย์เทคโนโลยีจะมุ่งมั่นดำเนินการนะครับ เพื่อความสำเร็จของงานรวมทั้งการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างดีที่สุดครับ
นอกจากนี้รองเลขาธิการกศน.ยังกล่าวเพิ่มเติมอีกว่าในยุคของทีวีดิจิตอลนั้นทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษา ETV พร้อมแล้วที่จะก้าวสู่ทีวีดิจิตอลโดยในขณะนี้ได้เตรียมความพร้อมทั้งผังรายการและเนื้อหารายการที่ตรงกับสภาพปัญหาปัจจุบันในสังคมโดยเฉพาะการเตรียมพร้อมประชาชนเพื่อเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนซึ่งได้มีการสร้างสรรค์รายการต่างๆร่วมกับทั้ง 5 องค์กรหลักของกระทรวงศึกษาธิการด้วย
ครับทางในเรื่องของทีวีดิจิตอลนั้นนะครับขณะนี้ทาง ETV ของเราก็ได้มีการประสานกับทางกสทช.แล้วก็ได้มีการเตรียมรายการเตรียมเนื้อหาเราทำผังรายการเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการเชื่อมประสานกับทางกระทรวงศึกษาธิการในหลายส่วนทั้ง 5 แท่งเราจะร่วมกันนะครับที่จะสร้างสรรค์รายการ ไม่ว่าจะเป็นทางอุดมศึกษาทางสปท.นะครับทางสำนักงานปลัดกระทรวงนะครับทางอาชีวศึกษา แล้วก็ทางสภาการศึกษา แต่ละส่วนก็ได้ไปเซตรายการของตัวเองเอาไว้อยู่ในผังรายการล้วนแล้วแต่เป็นรายการดีๆนะครับแล้วเป็นรายการที่ ตรงกับสภาพปัญหาปัจจุบัน โดยเฉพาะในส่วนที่เราจะ ก้าวเข้าสู่การเป็นอาเซียน ร่วมกันนั้นเราก็ได้มีรายการที่จะเสริมการเรียนรู้เพื่อให้เข้าถึงในเรื่องของอาเซียนศึกษาด้วย รวมทั้งในเรื่องของการเรียนรู้ภาษาต่างๆ เพื่อเป็นเครื่องมือในการที่จะเรียนรู้นะครับ ก็คิดว่าจะเป็นช่องทางจะเป็นโอกาสที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะครับในการเข้าสู่ทีวีดิจิตอลทางเรามีความพร้อมครับที่จะดำเนินการในภาพของกระทรวงศึกษาธิการครับ
ด้านดร.ปรีชาชื่นชนกพิบูลผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากล่าวว่าสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษา ETV และสถานีวิทยุศึกษายังคงเน้นย้ำจุดยืนในการเป็นสื่อเพื่อสร้างสรรค์สังคม ส่งเสริมการศึกษาตามอัธยาศัยให้กับผู้ชมผู้ฟัง และเสริมสร้างความรู้ความบันเทิงให้กับเยาวชน ตลอดจนสอดแทรกความรู้ด้านอาชีพ ส่วนเนื้อหาสาระในรายการต่างๆของสถานีในก้าวต่อไปนั้น จะเน้นเรื่องสิ่งแวดล้อมและบริบททางสังคม วัฒนธรรม ภาษา และอาชีพของประเทศสมาชิกอาเซียน เพื่อเตรียมความพร้อมให้ประชาชนก้าวเข้าสู่ AEC ต่อไป
และมอบให้กรมการศึกษานอกโรงเรียน โดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา เป็นผู้รับผิดชอบในการเปลี่ยน
สำหรับคอนเทนต์ในปีต่อไปนะครับก็เราก็จะมองถึงเรื่องนะครับสิ่งแวดล้อมนะใน AEC แล้วก็ ในเรื่องของอะไรล่ะในเรื่องของอาชีพวัฒนธรรมนะครับและการศึกษานะครับซึ่งตอนนี้นะครับทางประเทศลาวนะครับก็ได้เชิญเราไปแล้วนะครับเพื่อจะไปศึกษาว่าหลักสูตรในประเทศไทยเป็นยังไงและของลาวเป็นยังไงซึ่งจะไปกลางเดือนนี้นะครับซึ่งจะไปฝึกอบรมของคณะครูนะครับของประเทศลาว
ดร.ปรีชาชื่นชนกพิบูลผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาทิ้งท้ายอีกด้วยว่าสำหรับสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษา ETV มีความพร้อมอย่างเต็มที่ทั้งทางด้านบุคลากรและอุปกรณ์ที่ทันสมัยในการก้าวเข้าสู่เป็นทีวีดิจิตอลและเชื่อว่าสามารถทัดเทียมกับสถานีภาคธุรกิจเอกชนได้
ครับสำหรับก้าวต่อไปของ ETV เหล่านั้นนะครับที่จะอยู่ทีวีดิจิตอลนั้นนะครับเราได้ มีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับแล้วก็บุคลากรที่เตรียมพร้อมอยู่แล้วนะครับที่จะก้าวไปสู่ทีวีดิจิตอลซึ่งเราสามารถดำเนินการได้ทัดเทียมกับภาคเอกชนครับ
ทั้งนี้สำหรับสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษา ETV นั้นนะครับได้เริ่มออกอากาศรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษาผ่านดาวเทียมอย่างเป็นทางการในวันที่ 12 สิงหาคม 2537 ซึ่งนับได้ว่าเป็นวันที่สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการได้ถือกำเนิดขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทย ส่วนสถานีวิทยุศึกษาได้เริ่มออกอากาศครั้งแรกในวันที่ 1 มกราคม 2497 และสำหรับก้าวย่างสู่ทศวรรษที่ 7 สถานีวิทยุศึกษา FM 92 MHz AM 1161 กิโลเฮิรตซ์ยังคงยึดมั่นในการหลักการเผยแพร่และให้บริการความรู้เพื่อพัฒนาชีวิตแก่ประชาชนทุกเพศทุกวัยด้วยช่องทางการรับฟังที่หลากหลายและกว้างขวางมากขึ้นครับ